เรื่องย่อละครบ่วงใบบุญ ตอนระดมทำร้ายใบสี หลังจากที่ใบสีแอบเห็นดอกรักกอดชูร่ำรากลางดึก วันต่อมา ใบสีที่มัวคิดถึงแต่ดอกรัก ที่แอบเล่นชู้กับนายชด จนลืมไปว่าใบบุญได้เข้ามาหา และอยากจะชวนเธอไปเล่นด้วยกัน เมื่อใบสีนึกขึ้นได้ ก็กวาดสายตาหาใบบุญด้วยความกังวลใจ เพื่อดูว่าใบบุญเดินเล่นอยู่แถวไหน ระหว่างนั้น ใบบุญก็เดินมาเจอกับระดม ใบบุญก็ดีใจ โดยหารู้ไม่ว่า พ่อของเธอนั้นมีอาการป่วยทางจิตอยู่ แม้ว่าเขาจะพยายามควบคุมสติของตัวเอง เพื่อไม่ให้คลุ้มคลั่ง พอระดมเห็นหน้าใบบุญเดินเข้ามาหา ใบบุญเดินเข้าไป และจับมือของระดมเอาไว้ ระดมก็ยิ้มให้กับลูก แต่สุดท้ายก็คุมสติตัวเองไม่อยู่ เผลอบีบมือของใบบุญอย่างแรง ใบบุญก็รู้สึกเจ็บ และตกใจกับสีหน้าของพ่อ ที่ดูดุดันโหดร้าย ใบบุญพยายามให้พ่อปล่อยมือของเธอ แต่ว่าระดมกลับบีบมือของใบบุญเอาไว้แน่น จนใบบุญทนไม่ไหว ตะโกนส่งเสียงร้องดังออกมา ทำให้ใบสีที่อยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงของใบบุญ และในทันใดนั้น ใบสีก็รีบเข้าไปดู แล้วก็ตกใจ เพราะใบสีเห็นระดมคลุ้มคลั่งกำลังจะทำร้ายลูกของตัวเอง ใบสีจึงรีบเข้าไปช่วยใบบุญ ทำให้ใบสีถูกระดมตบตี และถูกทำร้ายอย่างหนัก และมีเลือดกบปาก ใบบุญร้องไห้และตะโกนออกไปว่า อย่าทำแม่นะคะ เมืองมาเห็นเข้าก็รีบไปช่วยใบสี ระดมจึงผลักเมืองไป จนไปกระแทกกับพื้น ทันใดนั้น ระดมก็คว้าเก้าอี้ไปฟาดที่ตัวของเมือง จนเก้าอี้หัก และเมืองก็สลบไป ระหว่างนั้น ดอกรักก็พยายามเข้ามาห้ามระดมเอาไว้ แต่ก็ไม่วายเจอฤทธิ์ของระดมเข้าจนได้ ระดมบีบคอของดอกรัก จนดอกรักแทบหายใจไม่ออก ดอกรักกลัวมาก พยายามขอร้องให้ระดมปล่อยเธอ แต่ว่าระดมกลับบีบคอของดอกรักแน่นขึ้นกว่าเดิม จังหวะนั้นระบินรีบเข้ามาช่วยดอกรักเอาไว้ ระบินเข้าไปคว้าตัวของระดมเอาไว้ จนทำให้ระบินถูกระดมทำร้ายบีบคอด้วยอีกคน ยิ่งระบินดิ้นมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้ระดมบีบคอของระบินแน่นขึ้นเท่านั้น แม้ดอกรักจะเป็นห่วงและสงสารระดม แต่ก็เป็นห่วงระบินมากเช่นกัน กลัวว่าระดมจะฆ่าระบินถึงตาย จึงไปคว้าแจกันมาฟาดที่หัวของระดม และระดมก็หมดสติไป ใบสีหวาดกลัวที่เห็นระดมคลุมคลั่งแบบนี้ ดอกรักเข้าไปปลอบใจระดม และบอกว่า แม่ขอโทษนะลูกที่ต้องทำแบบนี้ ระบินเป็นห่วงใบสีมาก จึงรีบเข้ามาดู จนใบสีมีอาการหวาดกลัว และระบินจึงรีบเข้าไปปลอบใจใบสี ใบบุญเป็นห่วงใบสี จึงอยากจะเข้าไปหามาก แต่โรยรินพยายามปลอบใจไปว่า คุณแม่ของใบบุญกำลังไม่สบาย คุณแม่ต้องการพักผ่อนก่อนนะ ใบบุญสงสัยจึงถามไปว่า พ่อตีแม่ทำไมคะป้าลิน โรยรินหนักใจว่าจะบอกกับใบบุญอย่างไร ได้แต่อ้างไปว่า คุณพ่อไม่ได้ตั้งใจทำร้ายแม่ของใบบุญหรอกนะ คุณพ่อเขาป่วยหนัก เอาเป็นว่าช่วงนี้ใบบุญอย่าเพิ่งเข้าไปใกล้คุณพ่อนะ น้าจะคอยดูแลคุณพ่อของใบบุญให้เองนะ หลังจากเหตุการณ์วันนั้น ดอกรักตัดสินใจสั่งให้เมืองล่ามโซ่ระดมเอาไว้ เพื่อไม่ให้ระดมออกไปทำร้ายทุกคนในบ้าน โรยรินที่เห็นเหตุการณ์ก็ตกใจ จึงถามไปว่าทำไมถึงต้องล่ามโซ่กันเลยเหรอคะคุณแม่ ดอกรักก็ตอบไปว่า ใช่ เพราะนี่เป็นวิธีเดียวที่ทำให้ทุกคนในบ้านปลอดภัย รวมไปถึงระดมด้วย ติดตามชมละครบ่วงใบบุญที่ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัส เวลา 20:15 น.ทางช่อง 8